สวัสดีตอนค่ำครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาบ่ทันเนาะครับ พ่อเต็บกับแม่หลอดเลาเฮ็ดหม้องเลี้ยงปลาแล้วครับ ไปไปเบิ่งกันเลยครับเพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่ครับ
ไปไป
เบิ่งครับกำลังซอยกันเฮ็ดอยู่สองคนพ่อลงไปเฮ็ดอยู่กลางข้างน้ำข้างสระพู้นเนาะครับแม่อยู่ข้างบนผ้ามุ้งที่ซื้อมานั่นติแม่ที่ผมซื้อมานั่นติ
เจ้าซื้อไม่เหรอไปซื้อมื้อนี้เหรอ
ไปซื้อมื้อนี้เลย จักบาทเนี่ย
สองร้อยแปดสิบได้น่ะ
สองร้อยแปดสิบ ความกว้างเท่าใดล่ะเนี่ยสองเมตรบ่ลึกอะความยาวอะ
บวกสองยาวสาม
กว้างสองยาวสามความลึกเด้
ลึกขึ้นนั่นเด้อ
เท่าไรบุตอนเขาเขียนไว้เลย
ลึกลงไปหลายวันทางใต้อะ
ถึงลงเม็ดหนึ่ง
ลึกลงเมตรหนึ่งก็สิประมาณสองเมตรแล้วเนาะเนาะกว้างสองยาวสามลึกเมตรหนึ่ง
นี่เดนี่เดนั่นเดอันหัวหันพ่อในวาน
บ่หาหม้องหาหม้องดีไปล่ะมันมีหม้องรั่วบ่
อยู่อืมคนปลาข้อน้อย
ครับ
ลูกพ่อ
ไว้เต็บกับแม่หลอดเนาะครับซื้อมาจักบาทบ่พ่อ
ฮะ
ซื้อมาตัวจักบาท
ตัวละบาท
บาทห้าสิบ
ห้าสิบตังค์
ตัวส่ำใดตัวส่ำนิ้วก้อยบ่
ตัวตัวละสองบาทกับบ่อืดโอ้ตัวละบาทกับบ่อืด
นั่นดีนั่นดีเบิ่งแม่งกินเงี้ยสับๆอยู่แล้วน่ะนั่นว่าทายเบิ่งนั่นน่ะ
นั่นนั่นเดี๋ยวมันสิมาเยอะบ้านเมียก็
ตัวละบาทห้าสิบ
เออ
เอาตัน
นั่นพูดอ่ะ
ซื้อจักร้อยซื้อเขาจักร้อย
หกร้อย
หกร้อยเขาแถมอีกเขาเขาแถมหมูตัวละบาท
แถมยี่สิบตัวนั่นดีก็โตบาเห็นบ่
นี่ละ
ให้เบิ่งครับซื้อมา
นั่นล่ะนั่น
จะไปคมให้มันมีฟ้าหลูละหันนั่น
ใส่ตัวปลานี่บ่
นั่นดี
เออคุณ
นั่นล่ะ
มันก็ตัวส่ำนิ้วนิ้วก้อยพู้นตั่วเนี่ย
ตัวนี้ก้อยเท่านั้น
เออหมูหมูตัวละบาทนั่นมันมีได้น่ะเขาหมูเขาแถมมันมีสิบตัว
อืมตัวละบาทห้าบาทห้าสิบติ
อืม นี่ตัวน้อย
เออ
เดี๋ยวมื้อนี้ตัวบาทบาทห้าสิบตังค์นั่นเด็ก
ขั้นขั้นเฮาเป็นพันเงินเขาให้ตัวละสองบาทเอาตัวละบาทเลย เนี่ย
มันก็ตัวใหญ่อยู่เดะเนาะ
เออนี่แหละ
นะครับยุบยับยุบยับอยู่ครับ
มันตัวไงญี่ปุ่นเขาขายตัวละสองบาทเลยเด้เนี่ย
รวมแล้วสองร้อยกว่าบาทค่าปลาหกร้อยบ่พอพันตัวซั่นน่ะเฮ็ดอยู่เนี่ยลงทุนบ่พอพันครับปลาจักร้อยตัวนะพอพอสามร้อยตัวบ่
มาห้าร้อย
ห้าร้อยพู้นติ
ห้าร้อยเก้า
ห้าร้อยยี่สิบ
มันคือสิหนาแน่นแท้ซั่นใส่ตั้งห้าร้อยเลยบ่
ฮะ เนี่ย
แม่นมันแน่นโพดเดะน่ะ
มันแน่นมันแน่นมันแน่นแต่มันใหญ่กว่านี้เขาก็มาแยกอีกกันละ
อุ๊ย
เขาจังค่อยแยกตัว
เออมันสิมันมัน
นั่น
อันนี้อนุบาลมันก่อนอนุบาล
สิแน่นคักเดะครับนี่
อนุบาล
กลับมาอนุบาลไว้
ว่าท่านให้หลายดอกมันสินั่น
พอพอมันดีเนาะ
มันสินอก เขาใส่ออกซิเจนไว้ถ่าย่างดีพุ่นแหล้ว
บ่เขาเอาใส่เป็นถังมาติมาขายรึใส่เป็นถุงมาเลย
กำลัง
เขาเป็นลังมาบัดนี้เขายังขอมาใส่ออกซิเจนให้เขาใส่ถุงไว้ใส่ถุงไว้เพื่อใส่เป็นมือนะเออใส่ได้เป็นมือเลย
อืมที่มาขายปลา ปลาเด้อครับปลาเด้อครับนั่นติ แล่นเร่
เออมีแต่ปลาดุกค่ะๆว่ามีปลาแนวอื่นเลยเนี่ย
แล่นเร่ขายในบ้านนี่นะ
เออ
ขายปลาดุกพันธุ์ปลาดุกเลย
เออมีแต่พันธุ์ปลาดุกเลย
แม่นหมู่นี้บ่ที่มันออกอยู่หนองสาเราแล้วเราตกกินตัวใหญ่ใหญ่ที่มันกินปลาน้อย
มันเป็นปลาดุกยักษ์กันนั่นน่ะ
อันนี้มันเป็นปลาดุกหยังซั้น
ปลาดุกอุยอันเนี้ย
บ่ บ่ได้ออกไปหากินหมู่แม่นบ่หมู่นี้
อืมปลาดุกยักษ์มันก็กินอันนี้ปลาดุกอุยกับปลาดุกขั้นสั่งว่ากินหมู
อืม อยู่ในหนองสาเรายังยังอยู่เดะตัวสองตัวอยู่เดะนี่ เราขึ้นบ่ได้นี่
กับปลาดุกรัสเซียอีแม่ว่ามันปลาดุกรัสเซียมันหัวโตเลยบ่อยากได้
อืม อันนี้ปลาดุกอุยติ
อืมปลาดุกอุยมันเลี้ยงง่ายเลี้ยงง่ายกว่ากัน
ครับ แม่เลาเคยเอามาเนาะครับ มันออก มันออกผาได้แล้วมันไปกินหมู่เราหมดเลยครับ ปลาในหนองสาบ่ยังเลยเนาะครับปลาดุกยักษ์ ตอนนี้ก็ยังเหลืออยู่ตัวสองตัวนี่ครับ เอาบ่ทันได้หมด อยู่ อยู่ในหนองสานี่ล่ะครับ หว่างแล้งว่างหั้นตึกขึ้นบ่หมดเนาะครับ หนองสาน้อยน้อยมันไล่กินเขาหมดเลยครับ
มันมันสิเหี่ยวเหี่ยเด้เนาะมันกินหยาบหยาบข้าวเดียวเลยล่ะ
อืม เอาลงน้ำโดนไปเนี่ย พอชั่วโมงไป
พอแล้ว
ติ แต่พากันเฮ็ด เฮ็ดอันนี้ท่าอยู่นี่เนาะ
เออ
ต้องเอานี่มามุงอีกเดะเนี่ย แดดมันสิร้อนโพด เพราะว่าน้ำ น้ำเขาบ่ให้เอาลงลึกปานใดเดะ
เอาเอา เอาก้านพร้าว
เอาลงลึกปานใดน้ำ
เอาก้านพร้าวมามุง
พอ อืม หมายถึงน้ำอยู่ข้างล่างน่ะแม่ได้เอาลงลึกไว้บ่
นั่นน่ะ
อืม
บนเด็กเลย
เออ ห้าสิบเซนมันสิพอดีกับการเลี้ยงปลาในกระชัง
อืม
นะครับเนาะ ถ้าเอาลงลึกกว่านั้นมันสิขึ้นหายใจบ่ทันมันปลาน้อยเนาะครับ ถ้ามันหลายตัวมันก็สิตาย ส่วนมากมันตาย ต้องเอาบ่ให้เอาผ้าดางลง ลงต่ำเนาะครับเนาะ ดีใจตั่วล่ะได้เลี้ยงอะ ถามหาอยู่บักโดนเนาะครับ แม่หลอดครับ จนพ่อเตรียมลงหนหวยครับ อยากเลี้ยงปลา
โอ้ยป่าเด้อป่าเด้อแลนกายบอกอู่แลนน้ำ
เด้ แล่นกายไปทางใด
แลนกายไปหอดเทียนเต่าติ๋น
ว่าน่ะ แล่นบักเร็วเดะ เข้าซอยนั้นแล่นบักเร็วเดะครับ เออ
บอกอู่แลนน้ำมากลับขึ้นมาใหม่อีกวะ
เออ มาท้ายบ้านแล่นเร็วทุกคันครับ บ่ว่าขายหยังได้แล่น บ่ซื้อทันซื้อบ่ทันจักเที่ย
โอ้ยขายปลากับว่าถามคนเนาะว่าแต่ดอกคนก็อยู่อยู่ว่าแต่เนาะ
เออ เลี้ยวขึ้นเรือนได้เนี่ย เหยียบไปแล้วตายเป็น
ปลาดุกเด้อปลาดุกเด้อขับไปอาดลาดวันนี้แม่ อู้นั่นรถมอไซค์ปะนะพ่อยังหมายว่าแลนน้ำ
เออ จั่งค่อยได้แล่นคืนมาติ
เออแลนขึ้นมา
คือจั่งรอบก่อนขายฮวกกบฮวกกบนั่นล่ะ แล่นนำก็บ่ทันก็ขี่นำก้นก็หาบ่เห็นนะจักไปทางใดก่อน
เออ
คาอาบน้ำอยู่นะครับ ออกมาเรียกฟ้าวใส่เสื้อผ้าแล่นนำคือกันก็แล่นบ่ทัน
เออ ว่าบัดนี้เขาไปเฮ็ดนั่นอยู่บ้าน
เข้าไปเฮ็ดอิหยัง
ท่านท่านได้ล้อมแล้ว
สิไปล้อม
ทางใต้นั่นเด้ใกล้เขาเสียๆอยู่นั่น
อืม โอเคนั่นทักทาย เอฟซี แหน่ซั้นน่ะ
เออ เออ เออได้ปลามาเลี้ยงแล้วเด้อนั่น
เออ ดีใจครับเออได้ปลามาเลี้ยงยิ้มเปื่อยๆครับ
เออ
อืม
อืม
เดี๋ยวพ้อแม่หลอดในคลิปต่อไปเนาะครับ
เออ
คลิปหน้าแม่หลอดสิเฮ็ดหยังต่อเนาะครับเนาะ
เออ
มามื้อนี้ถ่ายบ่ทันปานใดเนาะครับเนาะ มาฮอดเพิ่นเฮ็ดจนแล้วแล้วเนาะครับ
อืม
สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ
แต่เบิ่งอืมหวัดดีค่ะ แต่เบิ่งโตบัดมันสิใหญ่พุ่นค่อยมันหยาบหยาบหยาบขึ้นมา
ครับ
คือจังกบหยาบหยาบ
อืม เศรษฐกิจพอเพียงเนาะ